ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกมะลิกำลังบานค่ะ ใครที่ชอบดอกไม้กลิ่นหอมๆนะคะ ก็ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ อากาศเมืองไทยถึงจะร้อน แต่ว่านี่ค่ะ ความสวยงามแล้วก็ความหอมของดอกมะลิเบ่งบานในช่วงนี้เลย ดูนะ นี่ก็กำลัง ดอกกำลังตูมนะคะ ดอกกำลังตูม แล้วก็เขาก็จะบานเรื่อยๆนะ นะคะ นี่เต็มเลยเห็นไหมคะ ก็จะบานเรื่อยๆ ใครที่จะอยากได้ดอกไม้แบบนี้นะ ลองปลูกที่บ้านดูนะคะ สดชื่นมากเลย นี่ก็เป็นยอดมะลินะ สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างนะ คือสามารถไปทำเป็นชามะลิได้ด้วยนะ ทั้งชามะลิแล้วก็เอาไปสกัดเป็นน้ำหอมได้ เพราะมันหอมจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกมะลิ มาดูต้น ต้นเต็มๆ อันนี้คือปลูกอยู่ตรงระเบียงบ้านค่ะ สวยมากๆ Jasmine tree. This is a very beautiful flower. Jasmine. The very sweet smell, and uh, it will have uh, the flower during the hot season. Only hot season you will see this one. Uh, it's very easy to to plant this flower. ไม้มงคลของคนไทย เนื่องจากว่าเราเองนำดอกมะลินะคะ มาใช้ในการทำพวงมาลัยในการไหว้พระหรือให้ความเคารพแก่ผู้ใหญ่นะคะ อย่างเช่นในช่วงเทศกาลต่างๆ เทศกาลสงกรานต์เราก็จะเอาดอกมะลินะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งในในการไหว้ในการบูชาในการกราบนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่มีความงดงามทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรวมถึงส่งกลิ่นหอมออกมาด้วยนะคะนะก็เป็นคุณค่าที่คนไทยเองนะคะ ก็น่าจะชอบนะคะ ดอกมะลิกันทุกคนนะคะ The jasmine in Thailand, we use this flower for pay respect to the the Buddha image in Thailand, or, and also and when we have the ceremony, we will use this flower to pay respect to our parents, uh, like uh, for the smell is very nice smell, and also it has very very good. It's a very good to give this one for uh, our parents. Like in the April, during April, we will have the Songkran festival or the New Year, uh, Thailand New Year, Thai New Year. We will use this festival to do uh, the to pay respect to our our parents. It's a very good smell and it's a very beautiful. Yes, and it very sweet jasmine. ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกท่านนะคะ มาดูนะคะ ดอกมะลิค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะหารายได้พิเศษเนาะหารายได้เพิ่ม หรือว่ามีสวนมะลิอยู่แล้วสามารถที่จะเอาดอกมะลินะคะไปทำนะคะ ไปทำคุณประโยชน์อะไรได้บ้างนะ จะบอกว่ามะลินะคะสามารถนะคะแก้การปวดหัวได้นะคะ โดยการเอานะคะ ดอกมะลิเนี่ยนะคะไปทำให้ละเอียดนะตำให้ละเอียดเสร็จแล้วก็เอามาพอกไว้ที่ขมับเราจะช่วยให้เราหายปวดหัวได้ด้วยค่ะและที่สำคัญค่ะอีกอันนึงนะคะที่จะบอกว่าถ้าไม่ได้ปวดหัวนะคะ ก็สามารถที่จะหารายได้ได้จากการที่เราเนี่ยมาตอนกิ่งนี่แหละเอากิ่งมานะคะ แล้วก็มาสร้างรายได้นะ ซึ่งสามารถขายได้นะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ สิบ บาทนะ สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทเลยนะคะ ใครที่อยากจะมีรายได้พิเศษนะคะ ก็จัดไปค่ะสำหรับคนขี้หงุดหงิดนะคะ สามารถใช้ดอกใช้มะลิเนี่ยในการแก้ไขได้นะคะ ดอกมะลิเนี่ยมันจะมีความหอมความเย็นน่ะ จะทำให้บำรุงเรื่องของหัวใจได้ ก็จะรักษาอาการขี้หงุดหงิดของคนที่ชอบหงุดหงิด ลองเอาไปใช้ดูนะคะมีการวิจัยหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าถ้าใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับนะคะ สามารถที่จะเอามะลิเนี่ยนะคะ มาเป็นน้ำคั้นจากรากสดนะคะ ของมะลิ แล้วลองไปทานดู แล้วไปดื่มดูนะคะ แล้วก็จะทำให้คนที่นอนไม่หลับเนี่ยนอนหลับมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นยานอนหลับอย่างดีนะคะ ที่มีฤทธิ์ในการสงบประสาทด้วย ตามกดไลค์นะคะในในแฟนเพจ Yhimlamai ไปด้วยกันนะคะ และกด Subscribe นะคะใน YouTube Channel ค่ะ Yhimlamai ไปด้วยกันนะคะ ก็เราจะนำข้อมูลต่างๆ ที่เป็นข้อมูลที่เอามาแบ่งปันนะคะ ฟรีๆนะคะใน Channel นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ